ครับสวัสดีทุกคนทุกท่านเลยนะครับวันนี้มาพบกับผมเหมือนเช่นเคยนะมิดเปิ้ลในช่อง NP ไม่มีสาระ Channel นะครับผม วันนี้ก็เราก็จะมาเล่นกันในเกมที่มีชื่อว่า ROV นะครับกับ ฮีโร่ที่มีชื่อว่า Zephys นะครับผม พ่อหนุ่มขายปลา <laughs> ไม่ใช่นะครับ Zephys โอเค พ่อหนุ่มหอกคู่นะครับ วันนี้เราก็ได้เล่นเป็นตำแหน่งป่านะครับ ซึ่งทีมเราก็จะมี อิกกี้ เป็นตำแหน่ง mage นะครับ first blood เป็นของทีมเรานะครับโดยแวนนะโอเค แวนก็เล่นเป็น carry นะครับส่วน support จะเป็น ตัวที่มีชื่อว่าอะไรวะเอเนตี้หรือเปล่าใช่ ส่วน เดี๋ยวขอบวกแป๊บตี ยังไงลิงจะเอาไหม ลิงสู้เราไม่ได้นะครับต้นเกม แล้วก็ offlane จะเป็นเรียวมะนะครับ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับฟาร์มไปก่อนนะครับโอเคไป ลุย ไปเรื่อย ฟาร์ม buff แดงไปเรื่อยๆนะครับยังไม่ได้มีอะไรนะตอนนี้ โอเคตอนนี้ก็ยังไม่มีประเด็นอะไรนะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ข้างล่างเหมือนจะมีประเด็นนะครับตอนนี้เหมือนแพนด้าโดนกดนะโอเคอันเลนมาจังหวะนี้ขอทุบหนึ่งทีแล้วก็ สไลด์โอเคเก็บอันเลนมาได้นะครับเหลือแพนด้าตัวหนึ่งได้ไหม ยังไงแพนด้า ไม่ถึงนะครับเสียดายนะครับ ตามอย่างป้อมในนะครับ ยังไงได้ไหม ไม่ได้นะครับ เป็นงั้นขอขโมย buff ฟ้าศัตรูนะครับ เจได้ buff ฟ้ามาเป็นที่เรียบร้อยนะ เจเจอลิงนะจังหวะนี้โดนป้อมตียังไงดักหน้าดิ โอเคจ้าเอแล้วก็ ulti ไปหนึ่งทีโอเคเก็บลิงมาได้นะครับ สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ 2-0-0 นะครับส่วนสกอร์รวมจะเป็น 3-0 นะครับโอเคเราก็ฟาร์มกันไปต่อนะครับ เลนบนเรายังไม่ได้ขึ้นไปดูนะครับรู้สึกว่าเลนบนจะสามารถยืนกันได้นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปซอดากอนให้เพื่อนนะครับ เยอะเลย โอเคพี่แวนเราเก็บอันเลนมาได้นะ แต่เหมือนจะมีศัตรูนะครับจังหวะนี้ ulti มาเรียบร้อยนะจังหวะนี้เดี๋ยวรอเวลานะครับ จังหวะนี้ขอ ulti เลยแล้วกันแล้วก็สไลด์หนีท่าหนึ่งว่าโอเค เก็บพี่ เตลเซียนมาได้นะครับเป็น mage ฝั่งศัตรูนะครับ ฝั่งศัตรูก็จะมีเตลเซียนเป็น mage นะครับแล้วก็ carry จะเป็นไวโอเลตนะครับ ส่วน support ตัวแล้ว <laughs> จะไม่ได้นะไม่เป็นไรนะครับเดี๋ยวถ้าเจอเดี๋ยวค่อยบอกครับ เจฟาร์มกันไปก่อนนะครับ อันนี้ก็อยู่ประมาณ commander นะครับ ยังไงเตลเซียนอยู่คนเดียว โดนแช่ไป โดนแช่คู่ไป พี่ลิงจะมานะครับยังไง ทุบ ได้ไหมโอเคขอบัฟฟ้า นี่เจอเตลเซียนแหลมอย่างนี้ไม่มีเกาะเลยก็ โอเคเก็บเตลเซียนมาได้นะครับด้วย skill 2นะครับ แล้วก็จะมาเก็บพี่แพนด้าต่อนะครับยังไงแพนด้า skill 1รีทันแล้วก็ skill 2โอเค เมื่อกี้ถ้าแพนด้าไม่กลับมาตีเราน่าจะรอดนะครับ ไปกันต่อครับ เอา Dark Slayer ให้เพื่อนนะครับป่าที่ดีคือต้องเก็บ Abyssal Dragon เก็บ Dark Slayer นะครับ ตอนนี้ทีมเราก็ สกอร์รวมก็อยู่ที่8-1นะครับ สกอร์ส่วนตัวเราก็อยู่ที่ 5-0-0 ครับ เราต้องเกิดให้เร็วที่สุดแล้วก็พยายามเดินเกมให้ดีที่สุดนะครับ เพราะว่าถ้าเป็นประมาณนี้ก็คือทีมเราจะค่อนข้างแบบ มันจะมีคนหนึ่งที่แบบ ถ้าเราเล่นดีนะครับเพื่อนอาจจะเล่นไม่ดีหรือว่าถ้าเราเล่นไม่ดีเพื่อนอาจจะเล่นดีนะครับ ส่วนมาก ROV จะเป็นประมาณนี้นะครับมันจะมีคนหนึ่งที่โยนแล้วก็ เรียกว่าอะไร <laughs> เล่นแบบไม่สนใจอะไรนะครับมันจะมีทุกเกมแล้วก็ เกือบจะทุกเกมนะครับที่เจอมาโอเค ไม่บ่นนี่ก็ไปกันต่อนะครับโอเคได้บอลฟ้าแล้ว จังหวะนี้มาช่วยพี่เหลียวมาแต่ก็นิดเดียวเกือบตาย ทันไหมไม่ทันครับขอคาป้อมไม่ได้นะเดี๋ยวกลัว เอลเซียนเขาแช่เราตายฟรีนะครับ หลบนะครับ ตอนนี้ศัตรูมา3ตัวนะครับเราก็ดักสักหน่อยนะครับ ลิงแพนด้าอันเลนโอเคครบทุกตัวนะจังหวะนี้ขอล้วงแนวหลังนะครับ โดนแข็งโดนทุกอย่างโดน ulti โอเครอดไหม skill 2เก็บอันเลนมาได้โอเคเกือบตาย เดี๋ยวเราขอไปล้วงแนวหลังนะครับ เมื่อกี้เหมือนเห็นลิงแป๊บๆนะครับเมื่อกี้ ยังไงมาไหมลิงไม่มาโอเคเจอลิงอยู่ป้อมล่างนะครับไป เดี๋ยวมาเราไปเอาลิงกันดีกว่านะครับโอเคจังหวะนี้ ulti แล้วก็สไลด์เก็บลิงมาได้เป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยังไงต่อนะครับ เราน่าจะได้ป้อมหรือเปล่านะไม่แน่ใจเดี๋ยวเราลองเอาป้อมนะครับ ศัตรูมานะครับ ต้องถอยนะครับตอนนี้ แต่ว่าเพื่อนมาล้อมโอเคอันเลน ulti มาแบบนี้ก็โดนโอเคเก็บอันเลนมาได้ แล้วก็เอลเซียน ulti จังหวะนี้รอล้อมหมดกะจะสไลด์เข้าไปเสียบงั้นเอาตัวหลังไม่เป็นไร งั้นขอแพนด้าสักตัวโอเคได้แพนด้ามาเอาไบโอต่อเลยไหม ไบโอหนีนะครับ นิดเดียวนะเมื่อกี้ จะเล่นนะครับ คนที่เขียนเล่นได้ทำไมไม่มายิงวะ โอเค คิดว่าน่าจะได้ป้อมนะครับ คิดว่านะครับไม่รู้จะได้ โอเค ขโมยนะครับ จังหวะนี้เพื่อนเข้าเลยนะครับเราขอสักตัวดิ ขออันเลนวันนี้ โอเคเก็บอันเลนมาได้ แล้วก็ขอแนวหลังสักตัวจังหวะนี้ทุบโดนแต่ ก็ตายไป <laughs> ลืมดูเพื่อนนะเมื่อกี้ห้าวเกินไปนะเพราะว่าเพื่อนเรายังไม่มานะครับ ตอนแรกกะจะแบบ เก็บไวโอแล้วก็เก็บเมดฝั่งตรงข้ามนะครับเมื่อกี้ ผิดพลาดด้วยกันเพราะว่า เราเข้าเร็วนะครับเพื่อนเราตามไม่ทันนะครับ ไม่เป็นไรนะไปกันต่อ โอเคเกิดมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ยามศึกเรารบยามสงบเราฟาร์ม บัฟฟ้าเป็นของข้านะครับโอเคฟาร์มไปเรื่อยๆ ตอนนี้สกอร์อยู่ที่ 18-8 นะครับทีมเรารู้สึกว่าเริ่มจะเล่นประมาทนะครับ เริ่มจะชอบแยกไปคนเดียวนะครับจังหวะนี้ขอสักตัวที่อาเลน โอเคอาเลนไม่น่าจะรอดนะครับโอเคเก็บอาเลนมาได้แล้วก็ไวโออีกสักตัวนะครับ อันติโอเคเจอพุ่มแข็งแข็งขอดิ ขอสักตัวดิมา ไม่ได้นะเมื่อกี้โดนแข็งนะครับ เสียดายนะโอเคเจอคลิปเข้าป้อมจังหวะนี้น่าจะได้ป้อมนะครับแวนก็ไม่ตีป้อมให้ คิดว่าป้อมแตกนะครับเขาก็เลยไม่เอานะครับ ไม่เคลียร์คลิปกลางเลยนะครับเน้นคิวอย่างเดียวนะครับทีมเรา ดูในแบบเล็กก็รู้นะครับ เดี๋ยวพี่แวนได้ป้อมนะครับ ยังไงลิงมาไหม กะจะสวนเมื่อกี้ อันติไปแล้วก็ ศัตรูมาเยอะ กี้ถอยกี้ถอยโอเคกี้ตายแทนแล้วนะครับ งั้นกลับบ้านเลยแล้วกัน เมื่อกี้ถ้าเราอยู่บวกเราน่าจะแพ้นะครับเมื่อกี้ เพราะว่าทีมเราตอนนี้เริ่มแยกแล้วนะครับ เริ่มเล่นประมาทนะครับ ศัตรูอยู่ด้านล่างคนหนึ่งคือไวโอแล้วก็อยู่ด้านบนคือพี่ลิงนะครับ เราติ๊กบอกขึ้นว่าเอา Dark Slayer นะครับ ตามก่อนนะจังหวะนี้เพิ่งเวล13นะครับแต่ก็ รู้สึกว่ามันเป็น bug ๆไงไม่รู้เนาะเนี่ยเมื่อกี้ที่ผมทำเหมือนมันจะแบบอยู่ดีๆมันก็ bug นะครับ จังหวะนี้ศัตรูเยอะมาก ไม่โดน โอเค ทุบพื้นไปหนึ่งทีเอาสักตัวดิ ตายไป อะไรอีกกี้เล่นอะไรอีกกี้อยู่คนเดียวทำไม เรียบโอเค ข้อเสียของการที่ไม่ดู map เล็กนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเพื่อนบวกแต่เราจะไม่เห็นนะครับ <laughs> มันจะทำให้เราเสียเปรียบนะครับถ้าเราแบบเวลาบวกเราพยายามมาจ่าย damage ให้เพื่อนให้ทันนะครับ แต่เมื่อกี้เรารีบเกินไปนะครับ เพื่อนก็เลยตายนะครับแต่ที่ไม่ได้รีบนะครับเพราะว่า เราต้องดักอยู่แล้วนะครับดัก Dark Slayer นะครับ ถ้าเพื่อนเล่นเป็นเพื่อนก็ต้องมาดักฆ่านะครับเพราะว่าศัตรูยังไงก็ต้องเดินมานะครับ โอเคไปกันต่อนะครับ ulti ไม่โดนสักตัว ขอสักตัวโอเคได้อันเลนมา จังหวะนี้น่าจะเอาลิงได้ไหมนะ ขอตัวหลังนี่ ขอตัวหลังสักตัวมานี่ไบโอ มานี่ได้ไบโอแล้วก็ แพนด้าเหรอมานี่ดิ ulti ไม่มาเว้ย ulti ไม่มาแข็งโอเคตายไป <laughs> น่าจะเก็บ skill หนึ่งไว้หนีนะครับเมื่อกี้แบบ ulti เข้าไปแล้วก็รอ skill หนึ่งหนีนะครับ เสียดายเลยนะเข้าไปโดนวงของ เตลเซียนพอดีนะครับ สกอร์ตอนนี้ก็อยู่ที่ 23-18 นะครับเราก็อยู่ที่ 13 ตาย 3 assist 1นะครับ พี่เซลฟิตพี่หอกคู่
Always do it on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love
โอเคนะครับไปกันต่อนะครับผม
Give up, never slow till I
ยังไงเพื่อนกำลังบวกจังหวะนี้เพื่อนบวกไม่รอนะครับ เพื่อนบวกไม่รอเลยนะครับจังหวะนี้โอเคขอตัวหลังดิ ขอตัวหลังสักตัวดิ โอเคเก็บไปโอมาได้แต่ก็ตายไป อะไรไม่รู้นะครับ support หนีนะครับจังหวะนี้ support ไม่ยืนอยู่นะไม่ยืนช่วยนะครับ ไม่น่าจะรอดนะครับดูทรงแล้ว <laughs> เมื่อกี้ support เปิดให้เรานะครับแต่ก็น่าจะเลือดน้อยนะครับก็เลยกลับบ้านนะครับ ตอนนี้เราก็เลยต้องเป็นคนแทงค่อนข้างหนักนะครับ อ๋อเมื่อกี้คือ support เขาเข้าไปรับ damage ให้เราแล้วนะเขาไปเปิดก่อนเพื่อนนะครับก็เลยเลือดน้อย เขาก็เลยต้องถอยกลับนะครับแต่เขาไม่ได้ติ๊ก ให้สัญญาณเพื่อนว่าถอยนะครับ ยังไงมานี่ดิ มานี่ดิไอ้หนู กี่ตัวกี่ตัว ถอยดีกว่าโอเคขอบคุณ support มากนะครับจังหวะนี้ support รอดไหม support ไม่รอดนะครับแต่เราก็รอดโอเค ขอบคุณมากๆนะครับผม <laughs> ขอบคุณ support ที่ตายแทนนะครับ
Love, I want the
ฉากเมื่อกี้เราหัวร้อนนะเราไปไล่ฆ่านะครับเราก็เลยต้องเสีย support ไปหนึ่งตัวนะครับ
all the path. If you want it bad, I'm gonna show you where it's at. Yeah, how you can get
ตอนนี้เราก็อยู่ที่4-5ไอ้แพนด้ามาอยู่คนเดียวจังหวะนี้
Working hella hard until I get just what I want, yeah.
ศัตรูน่าจะอยู่ในพุ่มนะครับลองเช็คพุ่มนะครับ
Shooters gonna shoot and I'm gonna shoot until
ปั๊บโอเค3ตัว
So I gotta get through it.
<laughs> เขาน่าจะดักอยู่นานแล้วนะ
Never give up, never slow till I finally prove it. Never listen to the no's.
เพราะว่าเห็นในแมปนะครับว่าศัตรูต้องอยู่ในพุ่มไหนพุ่มหนึ่งนะครับแต่ว่าเรารีบเกินไปนะครับ
I do, I'm just being genuine. Yeah, I'm sick of being screwed.
ยังไงโอเคเก็บมาเลนมาได้
Just what I do, and I hope you let me in, let me in, yeah.
พี่แวนใจเย็นพี่แวน ตอนนี้ทีมเราเริ่มจะเรียกว่าแตกเลยนะครับ เริ่มจะไม่รวมอยู่กับกลุ่มกับแก๊งแล้วนะครับเริ่มไปคนเดียวแล้วนะครับ แวนก็ไปคนเดียวเรียวมะก็ไปคนเดียวนะเจ้านี้ น่าจะไม่รอดนะครับเรียวมะ แล้วก็อาจจะพาเพื่อนตายด้วยนะครับ ประมาณนี้นะเราขออันตีสักทีแล้วก็ขอสักตัวโอเคได้หนึ่งตัว แล้วก็ ตายไป <laughs> พี่แวนยังไงพี่แวนตายไปเหมือนกัน ไม่น่าจะรอดนะโอเคตอนนี้เหลืออิกกี้คนหนึ่งนะครับ อิกกี้เราก็เป็นตัวหนึ่งที่ไม่ค่อยเข้าไฟกับเพื่อนนะโอเคยังไงรอดไหมอิกกี้อิกกี้ไม่รอดนะ <laughs> ตานี้โอเคน่าจะแพ้ไปนะครับ โอเคยังไงใครที่ดูจนถึงตอนนี้ก็ กล่าวคำว่าขอบคุณมากๆนะครับถ้าไม่อยากพลาดชมคลิปต่อๆไปนะก็สามารถกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ด้วย และกันนะแล้วก็ถ้า ไม่อยากพลาดข่าวสารหรือว่าพลาดคลิปต่อไปก็สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ได้นะครับยังไงก็ต้องกล่าวคำว่าขอบคุณมากๆนะครับที่ดูจนจบนะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับเจอใหม่คลิปต่อไปจุ๊บๆ
She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me. She's got a body like a coke thing. She likes to keep the party going. These rumors got me feeling lonely. I want that body, baby, show me.